ในพื้นที่ห่างไกล รอยต่อจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษ ยังมีพื้นที่แห่งการเรียนรู้ คู่คุณธรรม สานสัมพันธ์เครือข่ายชุมชน พื้นที่ที่มีความปลอดภัย ให้โอกาส สร้างความสุข การให้การดูแลนักเรียนอย่างดีที่สุด และมอบโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม ณ ที่แห่งนี้ โรงเรียนหนองคูวิทยา ตำบลดู่ อำเภอปรางค์กู่ ตั้งอยู่บนพื้นที่ 64 ไร่ 2 งาน 24 ตารางวา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ศรีสะเกษยโสธร จัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพและมาตรฐาน มีคุณธรรม สร้างสรรค์นวัตกรรม นำเทคโนโลยีสู่การพัฒนาทักษะอาชีพ บนพื้นฐานความพอเพียง โรงเรียนหนองคูวิทยา มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ให้มีความรู้ คู่คุณธรรม สามารถเรียนรู้ และพัฒนาตนเองให้เต็มตามศักยภาพ แสดงออกทางด้านความคิดสร้างสรรค์ การวางแผน และการแก้ปัญหา มีทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ รวมทั้งสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ตามนโยบายการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรียนดีมีความสุข นำมาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้แนวคิดที่ว่า การศึกษาเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของบุคคล ให้มีความรู้ ทักษะ เจตคติ และค่านิยมที่ดีงาม ซึ่งเป็นบทบาทสำคัญในการพัฒนาสังคม ให้มีความเจริญก้าวหน้า และเสริมสร้างความเท่าเทียมให้เกิดขึ้นได้ ในรูปแบบของการจัดการเรียนรู้ ทั้งในและนอกห้องเรียน รวมถึงการเรียนรู้ด้วยตนเองจากประสบการณ์ชีวิต ประสบการณ์ชีวิตของคนเราต่างกัน เมื่อก่อนนั้นอยู่อย่างโดดเดี่ยว อยากที่จะลุกและหันหลังให้กับพื้นที่ตรงนี้ เพราะความแตกต่างด้านร่างกาย สายตาหลายคู่ที่มองมา มันทำให้เราดูตัวเล็กลง ที่นี่คือจุดยืนที่ทำให้สามารถก้าวเดินต่อได้จริงหรือ แต่ผลจากการใช้นวัตกรรม Heart Model ดูแลนักเรียนด้วยหัวใจ ณ ตอนนั้น เสียงของหัวใจแม้ไร้พลัง แต่ความหวังคือแสงสว่างที่ทำให้เราก้าวเดินต่อไป นั่นคือแสงสว่างของโอกาส โอกาสการเรียนรู้นอกห้องเรียน โอกาสทางการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา โอกาสที่ได้รับความเท่าเทียมทั้งด้านการศึกษาและการทำกิจกรรม โอกาสที่เพื่อน ครู ทุกคนที่เป็นกำลังใจเคียงข้างกัน โอกาสที่ได้ใช้ชีวิตบนความสมดุลของความสุข การมอบโอกาสทางการศึกษา ในเวลาที่การก้าวเดินของนักเรียนอาจจะสะดุด หรือการก้าวสั้นยาวต่างกัน แต่เรายังคงมองเห็นและมุ่งมั่นที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอย่างโดดเดี่ยว พร้อมมอบโอกาสให้กับนักเรียนทุกคนก้าวเดินอย่างมั่นคง บนเส้นทางชีวิตของตนเอง และให้รู้ว่าหากยังมีพรุ่งนี้นั้นย่อมมีความหวัง เมื่อเกิดการสะดุดแล้วเกิดจุดเปลี่ยน ใช่ว่าจะเปลี่ยนจุดเดิน เพราะความด้อยโอกาสไม่ใช่อุปสรรคของความสำเร็จ
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน